บื้งแากส่งเฮยเล้วเคยหน่าจะเป็นคนดีมาอนี่ไปนี่สิ่งมานำเสนอนั่นก็คือผงวิเศษที่จะพาเจ้าไปเอเล็ตอลาบยู่การตรงนั้นเว้าดูมีอีกบ่สิ่งที่ทานได้ครับส้มเัืกองนี่ นั่นคือการแสดงล้วนๆพวกเขาได้มีเจตนามาเผยแพรสิ่งเสพติดเข้าสู่สังคมเอาเหตคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพื่อจะออกเพื่อุคคลว่าการนำใส่สิ่งเสพติดอาจทะให้เขาเสียการทำกันเยียงนหรือว่าเสียอนาคตข้างหน้าเลยก็ได้ตัดเป็นไง สีบอลสันนันกัสีบอลสนนันวะสันนันเฮ้สนนันเขาอยากจะให้ทุกท่านหัดสมสันนันเขาอยากจะให้ทุกท่านหับสมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเพราะว่ารดนิวอ่าสนนันอยากให้ทุกคนจะสิ้นดูสันนันอยากจะให้ทุกคนหับสมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นและจงใส่หมุดตกๆในการหับสม Kau ya? ah. Wala. Ah, bergepit lah.